อนุรักษ์แบบดั้งเดิมอยู่เลยอ่ะ แบบบ้านก็ยังดูแบบธรรมชาติ เนี่ย บ้านเนี้ยเก่าแล้วเขาก็เลยสร้างใหม่เป็นบ้านแบบเป็นฟากอีกเนาะ
ใช่ ใช่
มีคนอยู่ไหม
Ba ilo nga la bu.
โอเค
ได้ได้
อยากไปดูข้างในบ้านนะคะ ว่าเป็นยังไง
ได้เข้าไปดู
ตื่นเต้นเป็นครั้งแรกของน้องมิวสิกที่ได้มาสัมผัสกับชาวลาหูนะคะ ดูท้องฟ้าสวยมาก แล้วก็
ย่อไปเลย
มิวชอบบ้านแบบนี้มากๆเลยทุกคน เป็นอะไรที่ได้ feel สุดๆเลย บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ไปดูข้างในกัน
เข้ามาในบ้าน
เอามาย่าโอ้
ย่อไปเขาก็
อันนี้เป็นอะไรอะคะ
เนื้อหมูห่อ
เนื้อหมูห่อ เอาไปถวายเหรอคะ
พรุ่งนี้ไปถวาย
เอาไปทำบุญ
ในกลางหมู่บ้านเนี่ยตาม
อ๋อ เอาไปทำบุญ
จ้ะ
เอาไปถวายนะคะทำบุญ ก็พรุ่งนี้จะมีการเต้น
ใช่
แบบจัดเต็มเลยนะคะ ชาวลาหูก็เตรียมอาหารอะไรนะคะ เอาไปถวายพรุ่งนี้นะคะ โอ้ยเอาบอย่านี่เขาก็จะหุงข้าวกันแบบนี้เลยเนาะ
ใช่
ดูเท่มากเลย
อันนี้ก็จะทำสมัยมานิดนึง
อ๋อนี่ยังดั้งเดิมเนาะ
ใช่
อ๋อ ก็นอนกันที่นี่ แต่ก่อน
ใช่นอนกันที่นี่
หนูก็นอนอย่างนี้ แล้วก็มาทำกับข้าวอ่ย่างนี้
ใช ใช่ใช่
要死了没有？
สุดยอด อุ้ยมาเสิร์ฟส้มให้น้องมิวสิกด้วย ไม่ได้แล้ว ต้องนั่งกินซะแล้ว อ่ะ
你是个个得点，
น้องนั่งตรงนี้เลย ไหนๆก็ไหนๆ
你是个木得点。
มาเสิร์ฟส้มขนาดนี้ก็กินเลยค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะทุกคน หลังนี้เพิ่งสร้างใหม่เลยนะคะ โอ้เอาบอกย่า ขอบคุณค่ะ เอาบอกย่าเนาะเนี่ยทุกบ้านเขาก็จะมาเสิร์ฟอาหารกันอย่างนี้เนาะ
你说对不啦？你说对不啦？
อ๋อ อะไรนะ
เพิ่งสร้างบ้านใหม่ได้ประมาณ2 วัน
อ๋อ2 วัน เพิ่งสร้างบ้านใหม่ได้2 วันเอง มิวได้มาขึ้นบ้านใหม่ร่วมกับ เจ้าของบ้านด้วยนะคะ
ได้ ได้
เนี่ยดีใจมากเลย
อันนี้นี่น่าเอาไป
ขึ้นบ้านใหม่หรือยังอะคะ
ขอทาเชลาเลยจ้ะเพิ่งมาวันนี้เมื่อวาน
อ๋อเพิ่งย้ายเข้ามาเมื่อวาน เอ้ามิวได้มาเข้ามาบ้านใหม่ขอ
Tiga le.
งเจ้าของบ้านเลยนะคะเนี่ยอุ้ยน่าอยู่มากเลย บ้านแบบนี้รู้สึกว่าอบอุ่นนะคะ มิวชอบอยู่บ้านแบบนี้ มันอบอุ่นอะเรานอนกันที่นี่เนาะ
Agak
เราทำอาหารกินกันตรงนี้
ใช่
น่ารักมากเลยค่ะ เดี๋ยวไว้จะมาเที่ยวบ่อยๆ
พอกินข้าวอิ่มก็นอนพักเลยไม่ต้องเดินไปไหน
ก็ชมยังมี
ใช
ให้ชมบรรยากาศข้างนอกอยู่นะคะเนี่ยมีระเบียงข้างนอก
่ ใช่ ใช่ ใช่
แสงสวยมาก
ยอ从土塔过这这钱嘛赔，要做钱会บนดอยโอเคป้าหนอ
อะไรนะ เป็นอาขา
จะได้เที่ยวมือ
เป็นอาขาแต่ว่าอยู่ใกล้ๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าไม่ค่อยได้มาเลยค่ะโซนนั้นก็มีงานช่วงนี้งานเยอะเลยค่ะ
Aqyawf aqda nae aqyuif aqnyir naeq lawr.
เป็นญ ติกับพ่อของน้องอะค่ะ พอดี
ยอหยับเป่าหยับเป่าบิวหมู กูบ้านหนอแช่อะไรยอชอ ที่เขาบอกว่า มาเที่ยวทุกปีนะ
อยากจะมาทุกปีเลยค่ะเดี๋ยวจะมาทุกปีเลย
เดี๋ยวปีหน้านี่จะไปงาน
ขอบคุณค่ะ <laughs> น่ารักเนี่ยมิวเดินเข้ามาชมทุกบ้านเลยนะทุกที่เลยทุกคนน่ารักมากเลยค่ะเป็นครั้งแรกของน้องมิวสิกที่ได้มาสัมผัสกับชาวลาหูเลยนะทุกคนน่ารักมากเลย คือเนี่ยแหละเสน่ห์ของคน
No.
ชนเผ่าเสน่ห์ของคนชาติพันธุ์นะคะไปที่ไหนก็จะเป็นเหมือนเป็นพี่เป็นน้องทักทายกันน่ารักมากเลยอ่ะชอบความ
ไม่กี่เปียอยู่
สามัคคีกันแบบเนี้ยน่ารัก
ใช่
ไม่กี่เปียกัน
เป็นมิตรภาพที่ดีถึงแม้จะเป็นต่างชนชาติพันธุ์แต่เราก็มีน้ำใจกันเราก็ยิ้มแย้มให้กัน
มาจะ
ถึงจะไม่
<laughs> ทุกชนเผ่าเลย
แต่มาจะกี่เปียโอ้คนกัน
รู้จักหรือว่าไม่เคยคุ้นหน้ากันก็รู้จักกันได้
เนาะใช่ไหมโอ้น่ารักอ่ะชอบความแบบนี้มากเลย
อ๋อ วิ่งเตะก็เปีย อยู่
เป็นพี่น้องกันได้เลย
เป็นพี่เป็นน้องกันเลย
แต่อันนี้ก็จะเป็น รางวางข้าวปลุก
แม่ส่องอันนี้หน่อยค่ะเขากำลังทำอะไรนะคะ
อันนี้
ไม่เปีย
จะเอาข้าวปลุกให้
อ๋อเป็นการถวายใช่ไหม
เราเปียละ
เป็นการถวายเทพเจ้า
อันนี้ก็เป็นการถวายเทพเจ้าของ การนับถือของคนชาวลาหูนะคะ
ก็เปีย เราก็สิกาจะเปีย
อ๋ออันนี้ให้เราเหรอ
ใช่
อุ้ยให้เราเข้าปลุกงานนะคะ
ข้าวปลุก
ให้น้องมิวสิกด้วยนะคะนี้ได้เข้าปลุกงากลับบ้าน
มาจะสิกาเปีย
<laughs> ไปกินที่บ้าน <laughs> ปกติตามกินเองวันนี้ได้ที่พี่เขาตามมาให้กินนะคะ
要俺好家的嘞，
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บ้านสวยมากเลยค่ะพี่ชอบมาก
ได้
要吵架个的。
เลย น่ารักจัง โอ้ยบรรยากาศข้างนอกคือสวยมากเลย
เราคืออะไรให้จบแล้ว
ดู โอ้โหบรรยากาศดีขนาดนี้ หนีไม่ออกแล้วไว้ต้องมาบ่อยๆวันนี้รีบมากเลยนะคะพอดีไปซื้อของมาแล้วก็คุณพ่อน้องอะโทรมาคุณพ่อน้องเป็นญาติกัน เป็นญาติกับน้องบ้านน้องมิวสิกแล้วก็คุณพ่อโทรมาชวนกินข้าวงานกินวอของ
ใช่
ชนเผ่าลาหูเนาะ
มีปีละครั้ง
มีปีละครั้งนะคะ เดี๋ยวให้น้องเชิญชวนมาเที่ยว
ก็มาเที่ยวได้นะคะ ก็ จะมีปีละครั้ง หรือว่ามันจะเป็นช่วงที่แบบ วันปีใหม่วันขึ้นปีใหม่ของชาวลาหูอะไรประมาณนี้ค่ะ สนุกมากเลยนะคะ มาเที่ยวกันได้นะคะ
มาเที่ยวกันเยอะๆนะที่หมู่บ้านอะไรนะคะ
ห้วยมนนอกค่ะ
ห้วยม่วงนอกนะคะก็ขึ้นมาเที่ยวกันเยอะๆนะ
อำเภอแม่อาย ตำบลแม่นาวานค่ะ
ดีมากเลยเนาะ วันนี้ก็พาทุกคนชมแบบสั้นๆ แค่นี้ก่อนนะคะ เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มให้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ครั้งหน้าก็คือไม่รู้ว่าตอนไหนแต่ว่า
<laughs>
เราติดตามชมนะคะ กับน้องยานีกับน้องมิวสิก
ยานีค่ะ ชื่อเล่นเอมี่
ไอมี
เรียกว่าเอมี่ก็ได้นะสั้นๆใช่เอมี่
เหรอ อ๋อไอมีนะคะ
ใช่
ก็ขอบคุณน้องเอมีที่เป็นไกด์พาน้องมิวสิกมาทัวร์
ค่ะ
หมู่บ้านนะคะ วันนี้ก็เอาแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มสั้น ๆ ก่อน
ค่ะ
แล้วอยากจะฝากอะไรกับพี่พี่ FC ไหมคะ
ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะน้องก็ <laughs> ไม่รู้จะฝากอะไรน้องไม่เคยถ่ายอะไร
อ๋อแต่น้องน่ารักมากเลยนะเพิ่งเจอกันครั้งแรกเลยนะคะทุกค่นแต่ว่าเป็นกันเองน่ารักมากๆเลย
ใช ใช่ติดตามผลงานของพี่เขาอยู่
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ น้องน่ารักมาก เดี๋ยวไว้ ครั้งหน้าเราติดตามชมครั้งหน้านะคะว่า เราจะมากันเมื่อไหร่นะ <laughs> ลากันก่อนเนาะ
ได้ลากันบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
ตรงนี้นะคะก็คือจุดที่ชาวลาหูมาเต้นนะคะ ก็คือมารวมตัวกันเต้นตรงนี้ตอนกลางคืนนะคะ ตอนนี้
那要多嘛台。
มีชาวบ้านก็มีการมาถวายทุกอย่างเลยนะคะ เมื่อกี้ที่มีไปถ่ายนี่คือเขามาถวายตรงนี้นะคะ มามาแล้ว
对，要保电。嗯。
มาแล้ว
好。
มีกันหนึ่งสองสาม
会。
น้องจุดประทัด <laughs> มิวสิกกลัว อุ้ยอันนี้ก็คือกองนะคะ
ใช่เขาจะเริ่มเต้นตอน
ตอนนี้ยังไม่เริ่มเต้นเขาเริ่มเต้นตอน2
啊，
ทุ่มนะคะ แต่ว่ามิวน่าจะกลับบ้านเรียบร้อยแล้ว วันนี้คือไม่ได้ตั้งใจมาเลยนะคะ ก็เลยถ่ายเป็นน้ำจิ้มให้ทุกคนได้ชมกันคร่าวๆนะคะ อันนี้ก็คือกองนะคะ อันนี้ก็คือชิงฉับนะคะ น้องๆน่ารักมากเลย น่ารักมากเลยแต่งตัวน่ารักมาก อันนี้ก็น่ารักมากเลยนะคะ อะไรนะ โอ้ยอย่าจุดประทัดน่ากลัว อย่าปอตัด เขาไม่กลัวเลยนะคะน้องๆ